ทงคัตสึชิ้นหนาไซส์แบบอ้วนใหญ่ ขนาดหั่นสไลด์ออกมาแล้วนี่ไซส์ยังกับสเต็กหมูชิ้นหนาแต่เนื้อนุ่มชนิดว่าเชฟแทบไม่ต้องออกแรงหั่น ขนาดกุ้งลายเสือนี่ยังบ้องเท่ากับเสาเอกบ้าน แล้วที่นี่เลือกเป็นเซตได้นะครับ จะกินแบบเป็นเคอรี่แบบนี้ หรือ original กินกับข้าวหุงแบบหม้อต่อหม้อ มากินที่นี่สักทีคือหนีไปที่อื่นลำบากแล้ว นี่คือร้านทงคัตสึอาโอกิครับปามาที่สาขาใหม่ตรงวันแบงคอกครับอยู่โซนนี้ชั้น 3 เลย ร้านจะมีโซนบาร์นะครับที่เราสามารถนั่งสบตากับเชฟระหว่างทำทงคัตสึดูแล้วเชฟที่นี่ไม่มีปัญหาเรื่องข้อมือแน่นอนเพราะว่าหมูมันนุ่มแบบแทบไม่ต้องออกแรงหั่นอย่างกุ้งลายเสือนี่เวลาเชฟคลำไปนึกว่ากำไม้เบสบอล สีตอนทอดเสร็จก็เหลืองทองยังกับสะท้อนแสงได้ เหลือบไปด้านข้างก็จะเห็นข้าวหุงหม้อต่อหม้อเป็นข้าวยูเมะพิริกะ เป็นข้าวฮอกไกโดนะครับได้รางวัลติดต่อกันหลายปีเลย เม็ดอ้วนนุ่มหอมรสชาติอร่อย ในเซ็ตก็จะเสิร์ฟมาพร้อมเครื่องเคียงด้วยครับปาล์มขอเริ่มจากเนื้อโจนะครับเป็นสันนอก เนื้อจะมีติดมันอยู่ที่ปลายเห็นไหมครับแล้วก็มีความแน่นเด้งราดซอสเพิ่มรสชาติหน่อยๆ ใครชอบความนุ่มละมุนต้องเลือกเนื้อโจครับไขมันจะแทรกในเนื้อแบบพอดีพอดีรสชาติเข้มข้น แต่ถ้าอยากได้นุ่มกว่านี้อีกต้องเป็นเนื้อคาตะแล้วครับ cutting หนึ่งจะมีเนื้อชิ้นนี้แค่ชิ้นเดียว เป็นส่วนพิเศษบริเวณสันไหล่ครับจะนุ่มแบบนุ่มมาก ชุ่มฉ่ำไขมันแทรกครับกินกับเคอรี่เข้มๆพร้อมข้าวร้อนๆเป็นเนื้อส่วนที่ปาล์มบอกเลยว่าชอบมากๆ ถ้าโหยไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันแล้วอยากได้ชิ้นใหญ่ๆนี่คือ4ขีดนะครับเกือบครึ่งโล เป็นส่วนริบุครับเนื้อสันนอกคัดพิเศษจำกัดจำนวนต่อวันด้วยปาล์มจะกินแบบโรยเกลือหน่อยๆปาดด้วยมัสตาร์ดเนื้อมันจะนุ่มชุ่มฉ่ำมากๆ ลองกินกับวาซาบิดองแล้วราดโชยุหน่อยๆแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบครับแล้วเด่นๆของที่นี่อีกอย่างคือทงคัตสึกุ้งทุกคนซานิบิจานนี้จะเป็นกุ้งลายเสือ 3 ตัวครับคัดไซส์มาแล้วแป้งกรอบครับไม่หนาด้วยกุ้งข้างในก็ยังฉ่ำเด้ง แต่ที่เห็นนี่อย่าเพิ่งตกใจนะครับต้องเจอกับคิงอิบิก่อน เป็นกุ้งลายเสือคัดไซส์แบบโคตรใหญ่พิเศษใหญ่มหึมา กัดให้ดูครับกุ้งนี่หือหนาเป็นเซนสายทงคัตสึกุ้งต้องมาลองให้ได้สักครั้งครับเต็มปากเต็มคำมาก กินของทอดมาขนาดนี้ก็ต้องล้างปากด้วยไอติมครับเป็นเลมอนกับพีชอมหวานอมเปรี้ยว complete มื้อมากๆ มาโดนกันได้ที่ทงคัตสึอาโอกิจ้า